เอามาแจ้งแล้ว
มาแจ้งอะไรคะพี่ข้อมูลนิดนึง
แจ้งว่า ขณะนี้อธิบดีDSIเนี่ยมีคำสั่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ในการรับคดีน้องแตงโมในการแก้ไขคำฟ้องในการรื้อแก้ไขคำฟ้องใหม่ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการนัด สอบพวกผมเนี่ยทั้งหมดที่มีการยื่นพยานหลักฐานใหม่ทั้งหมดให้ทางDSIเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในการทำคดีนี้
เป็นกรณีที่พี่ยื่นไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งผมได้ยื่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้ววันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้มีการสั่งท่านอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษท่านยุทธนาแพรดำแล้วก็ท่านได้มีคำสั่งวันนี้แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนโดยมีพี่ยักษ์ ณัฐพล นิยธรรมนะครับเป็นหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนในการรับคดีนี้โดยเราได้มีการเสนอขอให้ทางDSIเนี่ย ใช้ ขอที่ปรึกษาอัยการสูงสุดด้วยมาร่วมในการสอบปากคำพยานหลักฐานใหม่ทั้งหมด รวมทั้งเอาผู้เชี่ยวชาญทุกด้านมาร่วมเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเพื่อให้มีการ ยื่นต่ออัยการสูงสุดในการแก้ไขคำฟ้องอีกทางหนึ่งวันนี้ก็มีการดำเนินการแล้วแล้วก็มาแจ้งให้ทราบแล้วนะครับว่ารับแล้วแล้วก็ออกเลขคดีสืบสวนแล้ว เดี๋ยวพี่ไปถามท่านอธิบดีDSIได้เนาะ